สวัสดีครับ <coughs> พบกับ Tiger AMIN TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวตัวของ ตัวเครื่องกรอง DIY นะครับ อันนี้น่าจะมีหลายเจ้าที่เขารีวิวกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้สั่งมาจาก AliExpress นะครับ ตกอันนึงไม่ถึงพันบาท มันจะเป็น ไส้กรอง xiaomi อะครับ เสร็จแล้ว อ่าชิบหายแล้วผิดด้าน สั่งไปช่วงโควิดพอดีเลย กว่าจะได้ของนานอยู่พอสมควรแต่ว่าแพ็คของมาดีนะ ดูดิ เห็นปะ แพ็คของมาดีมาก มีอันเนี้ย bubble อันนี้มาจากจีนเลยนะ แข็งแรงมากนะครับ มีกันกระแทกมาดีเลยแหละ ไม่เสียหาย นะครับ ไม่เสียหายใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็เป็นไส้กรอง xiaomi ครับ ของเครื่องกรอง xiaomi มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบปิด ระบบปิดก็คือลม ลมเข้าด้านข้างออกข้างบน นะครับ ตัวนี้เป็น DIY นะครับ ปิดลงแบบนี้ นะครับ มันก็จะพอดีเลย แต่ผมไม่มีเครื่องวัดนะ อันนี้มันก็จะเป็นตัวของ ตัวหม้อแปลงไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ ตัวเปิดปิดนะครับ แล้วก็มันก็ช่วยปรับเรื่องความเร็วของพัดลมด้วย นะครับ ง่ายๆนะครับ ฟังก์ชันจริงๆ เครื่องฟอกอากาศผมว่ามันก็ไม่ได้ วุ่นวายอะไร เพราะว่ามันแค่เอาลมอะที่มี มีฝุ่นอยู่อะเข้าไปในไส้กรอง แล้วก็ ดันมันออกมานะครับ แล้วลองเสียบไปดู อันนี้เปิดแล้วนะ อันนี้ดังสุด ดังสุดก็เหมือนแบบประมาณว่าแบบ ซี พี ยู อ่ะ อ่า power supply ของคอมพิวเตอร์ เสียงอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะแบบลมกลางๆก็เสียงประมาณนี้ นะครับ ลมออกทางนี้ ลมแรงอยู่ นะครับ ก็ถ้ามันตันก็แค่เปลี่ยนไส้กรองตัวนอกเท่านั้นเองนะครับ ถือว่า คุ้มนะ เพราะว่าถ้าเป็นเสียถ้าเป็นเครื่องกรองบางยี่ห้อมันก็แพง คือผมแค่ต้องการเอาลมที่มันมีฝุ่นเนี่ยเข้าไปติด เอาฝุ่นไปติดใน ไส้กรองเท่านั้นเอง หรือถ้าเรามีฟิลเตอร์ ก็อาจจะ ครอบตัวนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยกรองหลายๆชั้นหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเปิดแรงมาก ก็อาจจะเปิดไว้เงี้ย กลับมาถึงบ้านก็เปิดนะครับ หรือคุณอาจจะซื้อ timer ไว้ตัวหนึ่งก็ได้ นะครับ เสียบค้างเอาไว้ก็ตั้ง timer ตั้งเวลาไว้ก็ได้ นะครับ แล้วแต่คุณเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการแกะกล่องรีวิวตัวของเครื่องฟอกอากาศ DIY ของ xiaomi นะครับ คือไอ้ไส้กรองเนี่ยของ xiaomi แต่ตัวเนี้ยมันเป็น DIY นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMINTV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ